รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner ที วี รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Business Owner ที วี รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์
ที่จะมาร่วมถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์
พบกับดิฉัน ธนสรอมาตยกุลค่ะ
และดิฉัน ดรสุธีราศรีวิรโชติค่ะ
เราจะพาไปพบกับนักธุรกิจร้อยล้านนะคะ ที่พลิกชีวิตใหม่ด้วย Passive Income
รู้ไหมคุณว่าเขาเคยมีชีวิตที่ติดลบมาก่อน
ยังไงคะ
มีหนี้กว่า สิบแปด ล้านค่ะคุณ
โอ้โห
แล้วในปัจจุบันค่ะ เขาสามารถล้างหนี้ได้หมดและกลายเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน เขานะคะ เริ่มต้นด้วยเงินหลักร้อยบาทในธุรกิจ Unilever Network ค่ะคุณ
อดใจรอสักครู่เดียว เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วว่าเขาทั้งสองท่านนะคะ เป็นใคร พักสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับเราสองคนและแขกรับเชิญค่ะ
วันนี้การดูแลตัวเองจะสนุกยิ่งขึ้นกับ เอ็ม ที แอล Six Packs
เพราะยิ่งฟิต ยิ่งกินอาหารสุขภาพ ยิ่งออกไปพักผ่อน ยิ่งตรวจสุขภาพ
ก็ยิ่งได้
การเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตและการเงิน รวมทั้งการทำได้ตามเป้าหมาย
ก็ยิ่งได้เหมือนกัน
เอ็ม ที แอล Six Packs เพื่อชีวิตที่ดีทั้ง หก ด้าน รับ e-sticker กับทุกกิจกรรมในโครงการ เอาไปสะสมเพื่อแลกรับส่วนลดและสิทธิประโยชน์เพียบถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดแอปและลงทะเบียนฟรี จากเมืองไทยประกันชีวิตโทร หนึ่งเจ็ดหกหก
คุณพร้อมไหมครับ
สนับสนุนโดย แมทวิส เซียนคณิตศาสตร์ บริษัท นามีบุ๊คส์ จำกัด
และผมก็มีประสบการณ์ จากประสบการณ์ก็ต้องเลือกอันที่ดีกว่าและดีกว่า <laughs> สำหรับผมคืออันนี้ดีที่สุดแล้ว แล้วทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันและดรนุกก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือคุณเจอรี่และคุณเจนหลุยค่ะ International Executive Business Associate Unilever Network นะคะ หรือว่า ไอ อี บี เอ บริษัท Unilever Thai Trading จำกัด ซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเจอรี่แล้วก็สวัสดีคุณเจนนะคะ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักจริงๆ แต่นิดนึงค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า
ค่ะ
ไอ อี บี เอ เนี่ยคืออะไร เป็นย่อมาจากอะไร แล้วก็เป็นตำแหน่งอะไรอะค่ะ
ค่ะ
ครับผม ไอ อี บี เอ ย่อจากคำว่า International Executive Business Associate ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตำแหน่งทางธุรกิจ Unilever Network ที่เป็นตำแหน่งสูงที่สุด
โอ้โห สูงสุดที่สำคัญดิฉันแอบสืบทราบมาว่าเป็นคนแรกของโลก
ค่ะ ว้าว
ครับ เราเป็นคู่แรก
เป็นคู่แรก
คู่แรก
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จมากณขณะนี้เลยทีเดียวนะคะ
โอ้ ใช่คุณ
ครับ
ก่อนอื่นเลยถามก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทำธุรกิจอะไรมาก่อนคะ
ครับก็เจอรี่เข้ามาเมืองไทยสามสิบปีที่แล้วก็เข้ามาทำธุรกิจการตลาดเครือข่าย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนนะครับแล้วก็ทำไปแล้วก็มีเสริมธุรกิจการนำอุปกรณ์มือถือเข้ามา
อืม อื
จำหน่ายในประเทศไทย
คือเป็นอุปกรณ์
มเป็น accessory
Accessory ใช่จากผลิตจากมาเลเซีย
เป็นอุปกรณ์เสริม ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนั้น timing มันดีเพราะว่านิยมใช้อุปกรณ์
อืม
ส่งเสริมระหว่างขับรถ
ค่ะ
ค่ะ
นะเขาเรียกว่า hand free car kit นะเมื่อเมื่อก่อนมือถือมันขนาดกระติกน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช
ค่ะ
ในช่วงบูมเราก็บูมตามเขา
บูมตาม
ค่ะ
ใช่ในช่วงในช่วงวับเราก็ตามวับ
เขา
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นปีอะไรคะที่วับวับลง
ก็รู้สึกจะเป็นปีฟองสบู่แตก
อ๋อประมาณสี่เก้าเจ็ดสี่ศูนย์แล้วเป็นไงคะ
ใช่เก้าเจ็ด ใช่
ตรงนั้นเลยทำให้เรามีชีวิตที่ติดลบหรือเปล่า
ใช่อันนั้นก็เป็นหนึ่งส่วนนะครับการทำธุรกิจลงทุนผิดวิธีบริหารเงินผิดวิธี
ค่ะ ค่ะ อืมหนักๆสุดๆเนี่ย เราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่คะ
รวมทั้งดอกเบี้ยทบต้นทบดอก
ค่ะ
ค่ะ
สิบแปดล้านบาท
สิบแปดล้าน
ณตอนนั้นพยายามคิดหาวิธีไหมคะว่าเอ๊ะเราจะไป
ครับ
ค่ะ
สมัครบริษัทไหน่ดีหรือว่าจะไป
ใช
ครับ
ทำอะไร
ทำงานหรือจะเดิน
ครับ
อืม
ไปทางไหนดี
ปกติก็คือจะเฝ้าหาโอกาสแบบที่เราถนัดก็คือธุรกิจการตลาดเครือข่าย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรามาเมืองไทยสามสิบปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็พวกสาเหตุมาทำธุรกิจการตลาดเครือข่ายแล้วก็หลงรักกับอุตสาหกรรมนี้มาทำไปก็ชำนาญ
อืม
ค่ะ
ก็ความมั่นใจก็ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็รู้แล้วว่าถ้าหากว่าโอกาสมันใช่ก็ต้องเฟิร์นแน่ๆ
ถามคุณเจอรี่นิดนึงนะคะว่าณตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงรู้จักกับ Unilever Network แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะก้าวเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายอันนี้อะคะ
ในปี สองพัน ผมมีโอกาสเจอผู้บริหาร Unilever และผู้บริหาร Unilever ได้เล่าถึงโอกาสทางธุรกิจธุรกิจเครือข่ายของ Unilever และผมเป็นคนที่สนใจธุรกิจเครือข่ายก็เลยรีบศึกษาก็เลยลงมาทำตั้งแต่ สองพัน ปี สองพัน ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงจากคนมีหนี้ สิบแปด ล้าน สร้างรายได้หลักร้อยล้านได้ บริษัท Unilever นี่ก็คือตอบโจทย์ทุกข้อที่ เขาเรียกว่าคนที่ทำธุรกิจการตลาดเครือข่ายนะครับฝันที่จะมีการร่วมมือกับบริษัทคือแบบนี้เลย
อื
นะครับบริษัทที่มั่นคงบริษัทที่มีการ
ม อืม
นวัตกรรมใหม่ๆตลอดทำการวิจัยตลอดแล้วก็บริษัทที่มีประวัติ
ค่ะ ค่ะ
การช่วยเหลือสังคมต่างๆมากมาย
ก็จริงนะคุณ
นะครับอืม
พูดถึง Unilever เนาะ
อืม
เขาไม่ใช่ดังในเมืองไทย เขาดังระดับโลกอะคุณ
ครับ
ดังไปทั่วโลกเลย
ครับ
ใช่
ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน
ใช่ คราวนี้
ค่ะ
แล้วตอนที่ทั้งเกิดวิกฤตทั้งตอนเลือก คุณเจนล่ะคะ
ครับ
คุณเจนมีส่วนช่วย support ในการทำธุรกิจหรือว่าในการใช้ชีวิตอย่างไรบ้าง
ก่อนเขาตอบนะครับ
ค่ะ
<laughs>
สุภาพบุรุษที่ประสบความสำเร็จนะฮะเบื้องหลังเนี่ยมันต้องมีสุภาพสตรีหรือว่าผู้หญิง
ค่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ อื้อฮือ
behind every successful man is a woman เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้เล
อืม อาโอ้โฮ
ย
ภรรยาที่น่ารักที่คอย
คุณขนลุก
อ๋อ thank you thank you
สนับสนุน ทุกสิ่งทุกอย่างใน
ใช่
ค่ะ
ชีวิตของคุณเจอรี่ก็คือคุณเจน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ
ส่วนเจนก็ดูแลครอบครัวและบ้าน
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้มีไลฟ์สไตล์ที่ balance
อืม
ก็วางแผนให้มี play time work time family time ตอนนี้ทีมงานอยู่ในหลายหลายประเทศ
ค่ะ
แล้วก็จุดแข็งเจนคือ
ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้หลายภาษา เจนก็ช่วยช่วยดูแลทีมงานโดยโดย โดยด้านนี้ค่ะ
คุณเจนพูดได้กี่ภาษาคะตอนนี้
ตอนนี้ได้สี่ภาษาค่ะ
สี่ภาษา
สี่ภาษามีมีอะไรบ้างคะ
มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ภาษามาเลย์แล้วก็ภาษาจีนกลางค่ะ
โอ้โฮ จุดแข็งจริงๆอะคุณ
คุณคุณเจอรี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่มีภรรยาน่ารักขนาดนี้
ก็ทำ happy เต็มเต็ม
happy เต็มเต็ม
โอ้โฮ
happy เต็มเต็ม
อืม
ก็คือ
น่าอิจฉาไหมล่ะคุณ
คือคือในภาษาเราเรียกว่าขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
พระเจ้า
อืม
ใช่ที่ มอบทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เหมาะสมและ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์แบบ
แล้วตอนนี้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ ที่เราพูดได้สี่ภาษาเครือข่ายของเรา ตอนนี้เรามีกี่ประเทศคะ
ตอนนี้อยู่ในห้าประเทศ
ห้าประเทศอะไรบ้าง
ครับ ไทยแลนด์มาเลเซียสิงคโปร์แคนเบเดียกับลาว
ค่ะ โอ้โฮคุณ
ครับที่ที่บริษัทเปิดไปแล้วฮะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อนะคะในโซนเอเชียนี่แบบกินครบหมดแล้ว
อืม ใช่
ไอ้
นะคะ
ครับเอเชียอาคเนย์
คราวนี้อยากจะทราบความคิดเห็นในการเลือกธุรกิจเครือข่ายเนาะว่า ความมั่นคงมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำคำนี้คะเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่า
อืม
ก็อาจจะดูมั่นคงจริงหรือเปล่าอืม
หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเข้าไปแล้วมันจะมั่นคงอะไรยังไงคือยังไม่รู้อ่า
ค่ะ ใช่ จะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้ยังไงอะ
ครับ อืม
เมื่อไม่นานมานี้บริษัท อลิอันซ์ อยุธยาประกันชีวิตจำกัดมหาชน จัดงานครั้งยิ่งใหญ่ พิธีมอบรางวัลคุณวุฒิยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้า ห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิด The Price of Allianz อยุธยา โดยมีไบรอัน สมิธ กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร วิทยาชันพานิช รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารตัวแทน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของบริษัท ร่วมแสดงความยินดีแก่ตัวแทนฝ่ายขายที่ได้รับรางวัล ณ ห้องรอยัลจูบิลี่ อาคารชาเลนเจอร์ เมืองทองธานีค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะก็ได้รับรางวัลจำนวนรายยอดเยี่ยมสูงสุดนะคะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง อันดับแรกที่พี่มีความรู้สึกปลื้มปิตินี่ก็คือตัวเราเนี่ยเราเป็นคนต่างจังหวัดนะ โอกาสที่เราจะทำงานแล้ว active เหมือนคนในกรุงเทพที่เข้าถึงซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมีมีค่อนข้างน้อย แต่ด้วยความที่ใจเรามุ่งมานะแล้วก็ต่อสู้ทำให้เรามีวันนี้ค่ะ การดูแลลูกค้าเนี่ยเป็นจุดสำคัญสำหรับ งานของเราอะนะคะ เอาใจแลกใจเลยค่ะ
ครับปีนี้ได้รับรางวัลประเภทเบี้ยประกันปีแรกรับสูงสุดนะครับแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจเพราะว่าผมเองเชื่อว่าในการทำงานเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทก็คือการทำงานเป็นงานกับการทำงานเป็นอาชีพนะครับผมพิสูจน์ตัวเองในหัวข้อการทำงานเพื่อเป็นอาชีพและหลักการในการทำงานของผมมาโดยตลอดก็คือการทำงานทุกวันนะครับการมีใจเขาใจเราเพราะว่าถ้าเราไม่อยากได้อะไรเราคนอื่นก็ไม่อยากได้แบบนั้นแล้วก็สำหรับลูกค้าเช่นกันเมื่อเขาอยากได้อะไรเราก็จะหาสิ่งนั้นให้กับเขาครับผมความจริงใจ
ปีนี้นะคะได้รับทั้งหมด สี่ รางวัลนะคะ ก็คืออันดับ หนึ่ง สอง เรื่องค่ะสำหรับผลงานเบี้ยประกันปีแรก แล้วก็จำนวนรายสะสมยอดเยี่ยมสูงสุด อันนี้เป็น สอง รางวัลประเภทนะคะที่ได้อันดับที่ หนึ่ง ส่วนอีก สอง ประเภทก็คือได้อันดับที่สองนะคะสำหรับประเภทของการสร้างตัวแทนใหม่ยอดเยี่ยม แล้วก็จำนวนอนุสัญญาเพิ่มเติมสะสมสูงสุดค่ะ สิ่งที่ฝ่ายขายทำก็คือเราสร้างระบบการ training ที่ยอดเยี่ยมให้ตัวแทนฝ่ายขาย มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีความรู้ที่เอาไปช่วย วางแผนในเรื่องของประกัน ในเรื่องของการลงทุนสำหรับลูกค้า เพิ่มเติมในเรื่องของการบริการหรือว่า Service Excellence ค่ะ ก็จะเป็นจุดแข็งสำหรับฝ่ายขายค่ะ
ปีนี้ได้รับรางวัลทั้งหมด สี่ รางวัลครับ โดยเฉพาะรางวัลสร้างตัวแทนใหม่ยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นรางวัลที่เราได้อันดับหนึ่งครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้รับก็รู้สึกดีใจฮะ เพราะว่าเป็นเราเป็นทีมที่สร้างคนนะฮะ สร้างสร้างทีมแล้วก็เราคาดว่าปีนี้เราจะสร้างให้มากกว่าเดิมนะครับ ด้วยความที่ผมอยู่ในอาชีพนี้มา สิบสี่ ปีนะฮะ แล้วก็ก็เป็นทีมที่เราสร้างคนทุกทุกวันนะฮะ เราก็ ตัวตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนไป recruit น้องๆทุกน้องๆทุกคนจะต้องเข้ามามามารู้จักกับผมแล้วก็คุยกับผมก่อน เราก็จะคุยวิธีการทำงานของเรา แล้วก็ความมั่นคงของบริษัทเพื่อให้เขาเกิดความเชื่อมั่นนะครับ
ได้รับจำนวนรายสูงสุดนะคะเป็นอันดับที่สองแล้วก็จำนวนเบี้ยประกันภัยสะสมนะคะเป็นอันดับที่สามค่ะที่ผ่านมาของกลุ่มงานทั้งสายตรงทุกที่ทุกคนที่ได้ช่วยๆกันนะคะในการที่จะช่วยกันผลิตผลงานที่ดีที่สุดแล้วก็ทำงานอย่างมีคุณภาพค่ะ
ครับปีนี้ได้รับรางวัลการขายสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพสูงสุดครับดีใจมากครับผมเพราะว่า การขายสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยเป็น direction เดียวกับที่บริษัท Allianz อยากจะมุ่งเน้นอยู่แล้ว คือเราอยากจะทำให้ทุกบ้านมีความคุ้มครองในด้านการค่ารักษาพยาบาลในด้านของความคุ้มครองชีวิตครับผม ซึ่งการขายสัญญาเพิ่มเติมให้ได้เป็นแชมป์ of the year เนี่ยเราจะเป็นต้องไปพบลูกค้าจำนวนที่มาก แล้วก็ต้องช่วยเขาในการวางแผนชีวิตให้เขามีความคุ้มครองให้อยู่กับบริษัท Allianz เราครับ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของ ในฐานะการเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับผม
So the first question, why um, this event today is so important for the company?
Yeah. Today we're recognizing the top agents, top sixty-six agents who have uh, successfully achieved some outstanding results in two thousand sixteen.
เรียกได้ว่ายกย่องนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับตัวแทนทั้ง หกสิบหก คนนะคะ ที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
Agents, I'd just like to say thank you for an outstanding performance in two thousand sixteen. This really is a, it was a phenomenal year for us.
ต้องขอขอบคุณนะคะกับการร่วมแรงร่วมใจในการสร้างผลงานที่ดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ
เอ่ออย่างที่พวกเราทราบนะครับว่าช่องทางจัดจำหน่ายหลักของอาริยันวิทยาก็คือช่องทางผ่านตัวแทน ดังนั้นการที่บริษัทได้ใช้งบประมาณค่อนข้างมากในการจัดงาน of the Year Annual Award ของเราเนี่ยค่อนข้างแกรนด์แล้วก็เลือกสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูในความเพียรพยายามความสำเร็จของฝ่ายขายตัวแทน
วันนี้การดูแลตัวเองจะสนุกยิ่งขึ้นกับ เอ็ม ที แอล Six Packs
เพราะยิ่งฟิต ยิ่งกินอาหารสุขภาพ ยิ่งออกไปพักผ่อน ยิ่งตรวจสุขภาพ
ก็ยิ่งได้
การเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตและการเงิน รวมทั้งการทำได้ตามเป้าหมาย
ก็ยิ่งได้เหมือนกัน
เอ็ม ที แอล Six Packs เพื่อชีวิตที่ดีทั้ง หก ด้าน รับ e-sticker กับทุกกิจกรรมในโครงการ เอาไปสะสมเพื่อแลกรับส่วนลดและสิทธิประโยชน์เพียบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โหลดแอปและลงทะเบียนฟรี จากเมืองไทยประกันชีวิตโทร หนึ่งเจ็ดหกหก
คุณพร้อมไหมครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโล
อยากจะทราบความคิดเห็นในการเลือกธุรกิจเครือข่ายเนาะว่า ความมั่นคงมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำคำนี้
คือคำถามนี้ก็เราก็ได้ยินมาบ่อย
ค่ะ
นะครับผมก็ต้องถามว่า คำถามนี้มักจะเป็นใครที่ถาม
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ ยังไม่ได้ทำหรือไม่เข้าใจธุรกิจนี้ใช่ไหมแต่ผมอยากจะตอบคนที่ส่วนใหญ่กลุ่มส่วนใหญ่ที่ถามเนี่ยจริงๆมันก็คือธุรกิจหนึ่งชนิดหนึ่งที่เหมือนธุรกิจทั่วไปข้างนอกเพียงแต่ว่า ช่องทางจัดจำหน่ายจะต่างเท่านั้นเอง ใช่ไหมถ้าถามว่า มินิมาร์ทที่ชั้นนำต่างๆเนี่ยมันคงตรงไหนมันคงมากไหมใช่ไหมห้างต่างๆทั้งหมดมันก็จัดจำหน่ายสินค้าของเราก็มั่นคงเทียบเท่าเขาได้เพราะว่าเราก็เป็นช่องทางจัดจำหน่ายเทียบกับธุรกิจทั่วไปข้างนอกเนี่ยรู้สึกจะมั่นคงกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะไม่มีความเสี่ยง
ค่ะ
และเป็นธุรกิจที่เน้นเขาเรียกว่าให้โอกาสคนอื่นดึงศักยภาพของเขาออกมาเต็มที่ ซึ่งความมั่นคงแท้จริงอยู่ตรงนี้อยู่ที่คน
อยู่ที่คน
คนถ้าเขาทำธุรกิจเป็นแล้วก็รู้และก็คิดแล้วก็ได้อารมณ์ว่ามันเป็นธุรกิจของเขาเนี่ยโอ้นี่มั่นคงที่สุดอยู่ตรงนี้
ข้อดีก็คือไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
ใช่
ด้วย มีเงินแค่หลัก
ใช่
หลักร้อย
ร้อย
ใช่
จริงหรือเปล่า
ก็สามารถ
หลัก หลักร้อยหลักพัน
จริง
ทำธุรกิจนี้ได้แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ วันนั้นที่ลงทุนกี่ร้อยคะ
ก็จริงๆเงื่อนไขบริษัทก็คือแค่หกร้อยบาท
หก
หก
แล้ว
ร้อย
ร้อย
เราก็ซื้อใช้ตามที่เราวางแผนก็สตาร์ทได้เลย
ค่ะ อือหือ
อืม
อ่าถามตัวเลขละไหนๆก็ไหนๆละถามได้ไหมคะว่าปัจจุบันรายได้ของคุณ
อืม ครับ
อืม
เจอรี่เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ
หลักหลัก
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลักหลัก
เจ็ดหลักอ่า
อืม
ล้าน
หลักล้านครับก็ทำไปครบยี่สิบหกเดือนก็เจ็ดหลักแล้วตอนนี้ก็ครบสิบหกปีนะ
หลักล้าน โอ้โห
ค่ะ
ครับ
บอกเคล็ดลับการทำให้สำเร็จหน่อยสิคะใครๆก็บอกว่าทำยากนะธุรกิจเนี้ย
ก็ จริง
มันก็มีทั้งคนที่สำเร็จและไม่
ใช่ใช่
ใช
สำเร็จเหมือน่กัน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าจะอยากสำเร็จเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ครับเอาก็จะตอบแบบง่ายๆก่อนเนาะ
อืม
คนเราอ่ะแต่ละคนมีความถนัดความเก่งอยู่ในตัวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าต้องถามว่าเขาถนัดแล้วเขาเก่งได้อย่างไร
อืมต้อง
ก็เขาทำ
บ่อยๆ
สม่ำเสมอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เขาเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เขาทำ
ค่ะ
เหมือนกันเลยธุรกิจเราต้องเรียนรู้ตลอด
ค่ะ
ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทำให้ดีกว่าเก่าทำให้ดีกว่าเก่ายังไงในเวลาเดียวกันก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ อ
โอ้ถ้าเรียนอย่างเดียวไม่ลงมือทำก็ไม่ได้ประสบการณ์ใช่ไหม
ืม
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
สองอย่างเนี่ยสำคัญคือทำไปพร้อมๆกับการเรียนไปแล้วมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมทุกอาชีพเหมือนกันเลยงั้นธุรกิจเราไม่ได้ยาก
อืม ค่ะ
จำเป็นต้องมีใจรักด้วยไหมคะ
อันนี้จำเป็นจำเป็นทุกอาชีพเหมือนกันเหมือนเราเห็นคุกที่เก่งๆเห็นไหม
อืม ค่ะ
จนเป็นคุกมิชลินห้าดาวอะไรเงี้ยเขาก็รักในการทำอาหาร
ค่ะ ไหนขอให้สรุปชัดๆนิดนึงว่าธุรกิจเครือข่ายดียังไงหนึ่ง
อืม
อืม
ก็ถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายดียังไงข้อที่หนึ่งก็
ค่ะ
ค่ะ
คือรู้กันก็คือใครๆก็สามารถเข้าร่วมได้
อ่า
อันนี้อันนี้ข้อเด่นเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องสอบเข้าไม่ต้องจบสูงไม่ต้องมีเส้นมีสายเนี่ย
อายุเท่าไหร่ก็ได้หมดเลย
ใช่เลยอันนี้คือจุดเด่นที่สุดของธุรกิจเครือ
ค่ะ
ค่ะ
ข่าย
ค่ะ
อืม
ใครๆก็เข้าได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อายุเยอะแล้ว
เข้าได้
เกษียณแล้วก็ยัง
ก็ได้
ใช่
ได้หมด
ใช่เลย
จริงๆก็คือเราก็ต้องเลือกบริษัทอะเนาะที่เขามีเขาเรียกอะไรคะสินค้าใช่ไหมคะ
จริง จริง
สินค้านี่มีผลไหมคะ
มีสินค้านี่เป็นหนึ่งในสามแท่ง
ค่ะ
นะครับความมั่นคงของอุตสาหกรรมเราคือสามแท่งใหญ่คือแท่งที่หนึ่ง
ค่ะอืม
ก็คือบริษัทแล้วแท่งที่สองซึ่งความสำคัญเท่ากันบริษัทผลิตภัณฑ์แล้วก็แผนเงินปันผลเนี่ยสามแท่งนี้เป็น
ค่ะ อืม
pillar
ค่ะ
ค่ะ
สู่ความสำเร็จสามแท่งนี้จะรองรับบุคคลแบบเราเนี่ยเราเป็นถือว่า outsource marketing นักการตลาดเครือข่ายนี่คือ outsource marketing ของเขาใช่ไหมจะรองรับเราทำได้ดีและดีมาก
อืมอืมค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าอันนี้คือเป็นจุดแข็งของบริษัทเลยก็ว่าได้
ครับ
อืม
สามอย่างนี้
สามอย่างนี้ถ้าบริษัทไหนมีสามอย่างนี้ดีดีดีอย่างนี้นะครับคนแบบผมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สำเร็จง่าย
ค่ะ
บริษัท Product แล้วก็แผนการตลาดวิธีการเลือกเนี่ยที่บอกว่า
ครับ
ดี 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 เนี่ยเงื่อนไขของ
อืม
ดี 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 เนี่ยคืออะไรคะ
ครับผมอ่าโอเคเข้ามาที่บริษัท
ค่ะ
คือเราต้องมองว่าความมั่นคงอ่าผู้บริหารมีแนวคิดวิสัยทัศน์ยังไงเพราะว่าเนาะบางครั้งเราก็มีข่าวแบบบริษัทที่แบบว่ามาปั๊บปั๊บหายไปเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
<laughs> ก็คือ
เรียกได้ว่าต้องศึกษามาเป็นอย่างด
อืม
ี
ใช่ใช่ดูประวัติของเจ้าของบริษัทไปด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม Product
อืม Product ถ้าเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นระยะระยะนี่แน่นอนได้เปรียบใช่ไหมครับคือขายง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมบอกต่อง่าย
สินค้าใหม่ อืม
ใครๆก็หาซื้ออย่างเงี้ยแทนที่จะต้องไปขายเก่งอันนี้คือคนอื่นมาหาซื้อเองอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็
มันจะได้เปรียบ
อืม
ต้องผลิตภัณฑ์ต้องดีด้วย
ดี
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วแผนการตลาดล่ะคะแผนการ
อืม ยุติธรรมเป็นไปได้แล้วก็
ต้องยุติธรรม อืม
ถึงจุดหนึ่งก็คือยั่งยืน
ค่ะ
อ
อืมื
ม โอเค
นะครับ
อยากถามชีวิตณตอนนี้ ก่อนหน้านี้ที่ประสบความล้มเหลวมา
อืม
แล้วตอนนี้มายืนได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว
อืม
ครับ
ชีวิตการใช้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปยังไงบ้างไหมคะ อยู่
มีการเปลี่ยนแปลงจากห้าหลักเป็นเจ็ดหลัก
อ่า
อื้อฮือคุณ
อ่าใช่
มันก็ต้องทุกอย่างก็ต้องดีขึ้นอยู่
แค่ฟังก็ แค่ฟังก็น่า
ใช่ใช่
แล้ว
ใช่เนี่ย
อิจฉาแล้วนะคุณ
ชีวิตแบบห้าหลักกลายเป็นเจ็ดหลักอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าทุกเดือนทุกเดือนเจ็ดหลัก
ค่ะ ค่ะ
ใช้ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยใช้แบบมีความสุข
ใช้แบบมีความ
ค่ะ
แต่แบบไม่กังวลใช่ไหม
สุข
ค่ะ
ครับ
ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ ใช่ใช่ก็ทุกๆแผนกเลยก็คือท่องเที่ยว
อืม ค่ะ
ค่ะ
รับประทานอาหารโรงเรียนลูกอย่างลูกเราสามใบเถาสามสาวอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ค่ะ
เรียนโรงเรียนอินเตอร์
ก็ใช้เงินเยอะมากนะ
ค่ะ
ใช่เลยใช่เลย
คุณอ่า
อินเตอร์นี่ขอลองปัดเหงื่อคุณ
ใช่ใช่
แต่อันนี้เขาแบบใช้แบบสบายๆเลยนะคะ
ก็เจ็ดหลักอะคุณสบาย
ครับ ครับ อืมครับผม
คุณเจนคะ แล้วคุณเจนได้มีการวางแผนอะไรไว้ให้กับครอบครัวบ้างไหมคะ
ก็ธุรกิจ Unilever ในวันนี้พิเศษมากค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราไม่อยู่
ค่ะ
เราสามารถยกมรดกให้ลูกได้ค่ะ
อ๋อ เป็นมรดกให้ลูกได้ด้วยคุณ
มีการวางแผนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเรา
อืม
นะคะ
สามารถยก legacy นี้ต่อให้เขาได้ค่ะ
อ๋อ สามารถที่จะวันนี้ถึงแม้ลูกยังไม่ได้เข้ามาทำ แต่เราสามารถที่จะเตรียมตัวทำให้ธุรกิจนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นมรดกให้ลูกได้ แล้วเราก็ทำเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้อิจฉาลูกก็สบายอะคุณ
ก็นี่ไงถึงบอกว่าเป็นธุรกิจสำหรับครอบครัวจริงๆนะคะทำได้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ลูกอาจจะเป็นรุ่น
ค่ะอืม ใช่
ใช่ค่ะ
ลูกรุ่นหลานได้อีก
ถูกต้อง
ใช่
เนาะ
ครับถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม เนาะ ถามคำถามคลาสสิกของคนที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายว่า หนึ่ง หาคนยากไหมคะ ก็ขายไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
แล้วจะทำยังไงดีคะ
ครับ
อืม
เช่นเดียวกันเนาะครับถ้าเราอยากจะตีกอล์ฟเก่ง
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแรกก็ต้องไปหาโค้ช
อ
อ่าถ้าเราอยากตีเก่งก่อนประเด็น
ต้องหาผู้ฝึกสอนก่อนค่ะ
อืม
คืออยากตีเก่งไหมอยากตีเก่งก็ต้องไปหาโค้ช
อืม
ค่ะ
โค้ชก็จะบอกทุกอย่างแค่นี้เองเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจของเราเนี่ยถ้าใจอยากสำเร็จ
ค่ะ
หาโค้ชเลยไม่
ค้นหาโค้ชที่เหมาะกับตัวเอง
ใช่ใช่ไม่จำเป็น
ค่ะ
อืม
ต้องไปเข้า Google หาโค้ชอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
<laughs>
ค่ะ
ใช่ว่าไม่จำเป็นอย่างทางหาเงี้ยอืม
อืม
เมื่อสักครู่ได้ถามคุณเจอรี่แล้วว่ามีความสุขขนาดไหน
ค่ะ ใช่
ครับ
ถามคุณภรรยาบ้างดีกว่า
<chuckles>
ครับ
คุณเจนคะตอนนี้มีความสุขมากไหมคะ
มีความสุขมากค่ะ
ค่ะ
ประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตแล้วหรือยังคะ
ก็ตั้งแต่แต่งงานกับคุณเจอรี่ก็มีความสุขมากแล้วค่ะ
โอ้โฮดูคู่นี้นะคุณอิจฉา
นะ หวานมากทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าเป็นสีชมพูไปหมดนะค
<chuckles> เออ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ะ
คำคำถามคือการเขาเรียกอะไรคะธุรกิจเครือข่ายของบางคน
ใช่ค่ะ
ไปเกี่ยวเนื่องกับสถาบันครอบครัวเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาบ้างทำอย่างไรให้ไม่เกิดปัญหาคะ อืม
อืมก็คุณเจนตอบดีไหม
โอ้ดีค่ะเชิญ
<chuckles>
ครับ
ค่ะคุณเจน
ก็ ก็เวลาเราเจอปัญหาใช่ไหมคะแล้วก็เราก็คิดในแง่บวก
ค่ะ อืม
ก็ถ้าเราคิดในแง่บวกก็หาทางออกได้ค่ะ
โอ้
แต่ถ้าเราคิดในแง่ลบก็เลย
ค่ะ
ยังไงก็ต้องแย่ลงค่ะก็คิดในแง่บวกแล้วก็ตามทีละ
เออ ค่ะ
step ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อืมนะ
นะ
ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยเพราะ
อืม ใช
จริ่ง
ว่า ถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งคิดแง่ลบหรือว่าหงุดหงิดอีกคนนึงก็ต้องเป็นฝ่ายที่ไปช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้
ค่ะ ใช่
ครับ
เย็นลง
ครับ
ค่ะ
นะคะเรียกว่าครอบครัวก็จะไม่มีปัญหา
ใช่ใช่
จริง
ด้วยเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจเครือข่ายหรือว่าอ่ะมามาร่วมกันอ่าอยาก
ค่ะ อยากได้คำแนะนำก็พอแล้วคุณ
อยากรู้ว่าเขาจะต้อง
ดิฉันฟังแล้วอืม
ครับ
ปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ
ก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็จริงๆถ้าว่าเป็นคนที่คิดบวกอยู่แล้วคิดอะไรแบบว่าพยายามจะหาประสบการณ์อยาก
ค่ะ
คือมั่นใจแล้วล่ะมั่นใจว่า
สำเร็จในชีวิตอ่า
ค่ะ
จะเข้ามาตรงนี้แล้วล่ะเขาจะต้องวางแผนยังไงจะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ต้องทำตัวยังไง
สิ่งแรกก็คือรีบๆนัดเลี้ยงกาแฟโค้ช
<laughs>
<laughs> ว่าโค้ชจะตอบทุกอย่าง
ค่ะ
ที่เขาสงสัยอยู่ในใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคือมาแบบ blank blank ใช่ไหมล่ะก็ต้องหาโค้ชค่อยๆเติมคำตอบใช่ไหมเพราะเดินด้วยตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอุปสรรคเพราะมันมา blank blank อย่างเงี้ยมันไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วพอหาโค้ชแล้วยังไงต่อคะ
อืม
ครับก็คือตั้งเป้าหมายกับโค้ชอ่าแล้วให้โค้ช แนะนำจะต้องทำอะไรก่อนเมื่อเรามีเป้าแล้วอยากสร้างรายได้ห้าหลักไหมหกหลักไหมเจ็ดหลักไหมมัน
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ละขณะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
นิยามความสำเร็จของคุณเจอรี่หลุยคืออะไรคะ
โอเคก็นิยามนี้ผมมักจะใช้
ค่ะ อืม
ดีขึ้นและดีขึ้น
อื้อฮือ
ใช้มานานแล้วเพราะเข้าเสมินา
ค่ะ
ค่ะ
ตอนอายุยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ก็ถูกโปรแกรมเข้าไป ดีขึ้นและดีขึ้นว่าทุกวันทุกวันทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจะรู้ว่าเราตั้งทำได้ดีกว่าเก่าทำได้ดีกว่าเก่า
อืม
ต้องบอกตัวเองอย่างนั้น
ใช่ก็คือโปรแกรมเรียบร้อยเลยช่วงช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องพูดละมันคืออยู่ใน โปรแกรม
อ๋อคือ
เป็น
เรียบร้อย
ก่อนหน้านี้คือพูดกับตัวเองตลอดว่าจะต้องดีขึ้นดีขึ้น
ใช่
สะกดจิตตัวเอง
ใช่ใช่
อ๋อแต่ตอนนี้คือไม่ต้องแล้ว
อืม
ไม่ต้องแล้วก็คือ
มันมันฝังอยู่ข้างในเราแล้ว
มันเป็นระบบจิตใต้สำนึกทำอะไรก็แล้วแต่คือไม่มีล้มเหลวหรอกก็คืออ๋อทางนี้ไม่ work ก็เดี๋ยวก็จะเจอวิธีการดีกว่าเก่า
โอ้ เนี่ย
จริงเหรอคะที่ว่า
ใช่
คุณคิดง่ายเนอะ
คนที่แบบว่าล้มเหลวใน
อืม
เออ
ชีวิตหรือว่ามีอุปสรรคใน่ชีวิตเยอะแค่คิดว่าฉันจะดีขึ้นฉันจะดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นได้จริงๆเหรอคะ
ใช แล้วก็จะดี
คิดแล้วแล้วก็ลงมาทำ
อืมต้อง
ใช่
อืมต้องลงมา
ลงมือทำด้วย
ใช่
ทำ
คิดอย่างเดียวไม่มีทางสำเร็จแน่นอน
ใช่ใช่อย่างอย่างอาจารย์ของผมคนหนึ่งชื่อ T. Harv เขาบอกว่าสูตรความสำเร็จนะครับก็คือมาจากความคิดก่อน
ค่ะ ค่ะ
ความคิดจะนำให้เราเกิดอารมณ์
ค่ะ
นะอารมณ์จะนำให้เราเกิดการกระทำก็เท่ากับ
อืม อืม
ที เอฟ เอ Thinking Feeling Action นะแล้วก็เท่ากับสมการเนี่ยเท่ากับ
ค่ะ
ผลลัพธ์ มันต้อง
อืม
ความคิดมาก่อนแล้วก็ได้อารมณ์แล้วก็ลงมาทำสามอันนี้ได้ถ้าสามอันนี้
โอ้โห
balance ได้ดี
ค่ะ
ผลลัพธ์จะออกมาตลอด
อ
อืม
อ่า
ต้องทำให้ครบทั้งสามอย่างนี้
ืม
ใช่
ใช
นะคะ
่
อ่ะสุดท้าย
อืม
สุดท้ายอยากทราบว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากจะเข้ามาร่วมทำธุรกิจของ
ครับ
Unilever Network เนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะสามารถทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อ Unilever Network ได้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็สามารถโทรไปบุคคลที่เคยชวนด้วย
อ๋อ
นะครับเพราะว่าในต่างจังหวัดก็จะมี
ค่ะ
member เราในกรุงเทพก็มีในประเทศอื่นก็มีติดต่อคนที่เคยให้โอกาสเราอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือคนที่เขาเรียกว่าผู้มีพระคุณของเรา
เคย อ่า
นะครับเสร็จแล้วก็จะนำทาง
คราวนี้อีกขอคำถามทำไมต้องเป็น Unilever Network คะ
อืม สำหรับผมนี่คือผมเคยเคยทำธุรกิจนี้มาก่อนก่อนเข้า Unilever นะครับและผมก็มีประสบการณ์แน่นอนนะครับจากประสบการณ์ก็ต้องเลือกอันที่ดีกว่าและดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ <laughs> ตามหลักความสำเร็จคุณ
ถูกไหม
และอันนี้ก็คือดีที่สุด
อ่าฮะ
ดี
แล้ว
สำหรับผมคืออันนี้ดีที่สุดแล้วแล้วบริษัทเรานี่
อืม
Unilever มีใครไม่รู้จักใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
background ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบ
เนี่ยค่ะมีคนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้มาบอกให้ซะขนาดนี้แล้ว
ค่ะ ใช่
ครับ
ต้องรีบๆกันแล้วเนาะ
ครับ
ใช่เลยคุณดีกว่าและดีกว่า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากคุณเจอรี่แล้วก็คุณเจนมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการเรามีของที่ระลึกมอบให้เป็นนิตยสาร
ค่ะ
Business Owner นะคะแล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือนดี Network Publishing
ค่ะ
มอบให้ค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ข้อคิดดีๆนะคุณ
เนี่ยนะ ใช่เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่ลงตัวมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจและชีวิตครอบครัว
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
ดีและดีกว่า
ถูกต้องค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราสี่คนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม
เช่นเดียวกันเนาะครับถ้าเราอยากจะตีกอล์ฟเก่ง
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งแรกก็ต้องไปหาโค้ช
อ่
อ่าถ้า
ต้องหาผู้
า
เราอยากตีเก่งก่อนประเด็น
ฝึกสอนก่อนค่ะ
อืม
คืออยากตีเก่งไหมอยากตีเก่งก็ต้องไปหาโค้ช
อืม
ค่ะ
โค้ชก็จะบอกทุกอย่างแค่นี้เองเพราะฉะนั้น
อืม
คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจของเราเนี่ยถ้าใจอยากสำเร็จ
ค่ะ
หาโค้ชเลย